สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ มาอยู่กับสาวคำพลอยค่ะ อาจจะมีแบบแป้งยังนี่แหละค่ะพี่น้องซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนค่ะพี่น้องมื้ออื่นกับสงกรานต์เนาะสิบสามเมษาพี่น้องคะ แล้วก็หลายคนอาจจะเห็นโพสต์น้องยูกิไปแล้วกับความน่ารัก ที่น้องได้อัพลง เฟซบุ๊ก ค่ะพี่น้องคะหลายคนอาจจะเห็นหลายคนอาจจะบ่ได้เห็น สาวคำพลอยสิมาบอกสู่ฟังแล้วก็เอาแบบ ภาพน่ารักที่น้องยูกิได้ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็คือพ่อกับแม่ค่ะ น้องบอกว่าก่อนออกไปทำงานวันนี้ถือโอกาสไปกราบพระในบ้าน และรดน้ำดำหัวก่อนสงกรานต์พี่น้องคะเพราะว่า ช่วงสงกรานต์นี้นะคะน้องมีงานยาวไปเลยค่ะพี่น้องคะแค่ในหอสิ้นเดือนกันน้องก็เลยว่า โอเค เอามือนี่รดน้ำดำหัวก่อนออกไปทำงานพี่น้องคะเพราะว่าสงกรานต์นี้ก็คือคิวงานขึ้นแน่นอีหลีค่ะพี่น้องคะขอให้พ่อแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกไปดนๆเด้อคุณยูเออพี่น้องคะเป็นยังไงความหนาหลักของน้องเนาะน้องก็สิบ่ลืมที่สิมารดน้ำดำหัวพ่อกับแม่ค่ะพี่น้องคะเป็นเด็กที่กตัญญูจริงๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะน้องยูกิเนาะก็ได้มาแสดงอยู่เมืองอุบลพี่น้องคะนี่แหละใกล้ๆพี่น้องก็สิได้ไปเบิ่งนี่แหละทายมาสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งพี่น้องคะ ว่ามันเป็นจังใดเนาะว่าปังจังใดเออ พี่น้อง สงกรานต์นี้คือแบบเป็นอะไรที่แบบหลายคนก็ได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเนาะนี่ค่ะพี่น้องคะโอ้ยน้องยูกิแล้วก็มีเพจไหทองคำทุกคนค่ะ เพิ่นได้ออกมาบอกถึงน้องยูกิเพิ่นบอกว่ายูกิไหทองคำจะสองเดือนแล้วที่น้องก้าวเข้ามาสู่ครอบครัวไหทองคำผ่านไปไวเหมือนโกหก อีหลีค่ะพี่น้องคะผ่านไปอีหลีผ่านแบบไปไวแห้งพี่น้องท้อมพ่ออย่างนี้นึกว่าน้องอยู่เป็นปีแล้วค่ะพี่น้องคะถึงสองเดือนเองน่ะคิดว่าโอ้ย เป็นปีแล้วความรู้สึกน่ะ เหมือนมันผูกพันนะพี่น้องเนาะว่าเอออยู่ข้าวเยอะแต่ว่าความรู้สึกนะคือยังอยู่เป็นปีพี่น้องคะเออ หรือเรานั้นเห็นว่าน้องมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วยในทุกๆวัน แน่นอนว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของเราคือส่งน้องนี้ไปสู่ความสำเร็จ ได้มีทุกอย่างดังที่ใจน้องนั้นต้องการ ซึ่งน้องยูกินะคะ ซึ่งเด็กน้อยบ้านตาดำๆคนนี้ เปรียบดังเพชรและมีของในตัวอยู่แล้ว อันนี้คือสุดๆค่ะพี่น้องคะเปรียบดังเพชร เพชรอีหลี มีของในโตอีหลีพี่น้องเอ้ยแล้วเพิ่นบอกว่าถึงเราไม่ได้ปลุกปั้นน้องมาตั้งแต่เริ่มต้น เออ แต่สิ่งที่เราทำได้ คือต่อยอดความดังในตัวของน้องในแบบของไหทองคำพี่น้องคะให้เป็นที่รักของแฟนคลับ มีความยาวนานสุดของความสามารถพี่น้องคะเชื่อได้ว่าการทำงานของเรานี้ทำให้น้องประสบสู่ความสำเร็จได้อีกขั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ล้วนแต่มีความสามารถมีพรสวรรค์ของน้องพี่น้องคะอันนี้ก็แมน ถ้าน้องมีความสามารถมีพรสวรรค์นี่ก็คือ ความสำเร็จก็คืออาจจะยากหน่อยพี่น้องคะ มันจะไปได้อยู่แต่มันอาจจะยากไปอีกขั้นหนึ่งพี่น้องคะถ้าไม่มีพรสวรรค์ถ้าไม่มีความสามารถพี่น้องเป็นจังไดแน่เพิ่นเบาเนาะเพิ่นบางซีแหละ ครอบครัวที่สู้และ support น้องทุกการเติบโตเราก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ผลักดันน้องให้ไปไกลที่สุดของคำว่าไหทองคำพี่น้องคะเป็นจังไดแอดมินเพจไหทองคำเพิ่นเดี๋ยวมาเว้าถึงน้องนะพี่น้องเนาะสองเดือนเหมือนสองปีพี่น้องเอ้ย เลิศอีหลียูกิเพ็ญผกาสาวน้อยสุดมหัศจรรย์ของเฮานะคะ พี่น้องคะพี่น้องคะสาวคำพลอยเนี่ยนะคะ ก็ขอให้น้องมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ น้องคะขอให้คนมักคนแพงคนหอมคนอ่อนซ่อนเออ คนที่ว่า support น้องตลอดเนาะพี่น้องคะและก็ขอให้น้องนี้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง จะเดินทางไปแสดงโชว์ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ คิดสิ่งใดนะคะก็ขอให้สำเร็จสมดังที่เจ้าของปรารถนา ขอให้มีอะไรที่ดังตั้งใจหวังเนาะพี่น้องเนาะขอให้มีบ้านหลังใหญ่ๆที่น้องตั้งใจหวังที่น้องฝันไว้นะพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็ขอเป็นแรง support แรงเชียร์ให้น้อง อยู่ข้างๆน้องเสมอค่ะพี่น้องคะเพราะว่าสิเจออะไรนะพี่น้องเนาะวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้เจอกันนะคะยูกิเพ็ญผกาไหทองคำสาวคำพลอยเกษตรเป็นกำลังใจให้น้องค่ะพี่น้องคะจังใดมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องคะขอโตไปอาบน้ำกันค่ะพี่น้องโอ้ย เฮากะอันนี้แหละเนาะ มันกะอัน สิฮอดสงกรานต์แหละก็ซ้อมเลยพี่น้องคะจังใดมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องคะ